สบายดีสวัสดีค่ะพี่พี เอฟ ซี ทุกทุกท่านวันนี้นะทุกคนน้องออนค่ะได้เอาโทรศัพท์ออนเบิงอ่าวอลเลย์บอลเนาะแต่ว่าออนเอาโทรศัพท์แฟนอันนี้นะทุกคนของแฟนกเสียแน่ๆมืดๆในจักหน่อยเด้อทุกคนตอนนี้นะทุกคนชนะ อ่า ว่าจังไดดีอะปกติอะเฮาจะเบิงว่าไทยนำตลอดเนาะแต่อันนี้โอ้โหโคลัมเบียเขาก็เก่งนะทุกคนได้คนละ คนละหนึ่งเกมเนาะคนละหนึ่งแต้มหนึ่งเซตแล้วนะทุกคน อือหือรอบนี้คือแบบ แต่ตอนนี้ก็ยังไทยนำอยู่นะทุกคน ไทยยังนำอยู่แปดเนาะแล้วก็โคลัมเบียยังอยู่หกนะทุกคน ตอนนี้ถ้าเบิงโคลัมเบียนี่ถือเขาว่าจังไดอะ โตใหญ่ทุกคน โตใหญ่แข็งแกร่งโอ้โห การเล่น การเล่นของเขาอะนะ คือแบบอื้อหือพร้อมที่จะแบบ ตบสาวไทยของเฮาแต่ บอกไว้เลยว่าสาวไทยของเฮาสู้สุดใจด้วยจากเกมนี้เนาะสู้สุดใจร้ายเนาะบอแบบ ก็คือเขาว่าอะไรนะทุกคนขนาดช้างนะ ช้างอ่ะมันก็ยังหยานมดเนาะทุกคน อันนี้เป็นเป็นคำจาก พี เอฟ ซี อันนั้นเนาะออนก็เลยได้มาไปเบิ่งว่าช้างเนี้ยมันคือหยานมดก็เลยได้หูว่าเออ แบบมดมันเข่ากัดหูช้างนะทุกคนมันเป็นคำพันเพยหรือว่าอีหยังนี่แหละแต่ก็ออนเคยได้ยิน เคยได้ยินจาก ตอนออนเฮียนนะทุกคนหลายปีเลยออนจำได้ว่า มดกับช้างมันอันนั้นกันสุดท้ายช้างก็ต้องยอมมดอ่ะนั่นแหละทุกคนกับว่าแตกต่างกับชาวไทยเนาะโตหน่อยแต่กะ แข็งแกร่งร้ายและกะคือสู้ขนาดเนาะบ่บ่แบบ โตใหญ่หรือว่าแข็งคน ที่จะมาแข่งโคลัมเบียถึงว่าโตใหญ่คือแข็งแกร่งใดแต่ไทยเฮาก็ยังสู้อย่างเต็มที่นะทุกคน ตอนนี้เนาะก็ยังอยู่ที่ แบบอ่าลงกันไปแล้วทุกคนลงไปแล้ว อุ้ย บอกมาเลยขุดลุ่นแห้งนะทุกคนลุ่นแห้ง หัวทุกคนออนจะบอกให้เบิ่งนะ มันนั่นอีกแล้วอ่ะ สัญญาณมันบดี สัญญาณมันบดีทุกคน อ่าตอนนี้ไทยได้เก่าเลยเด้อจ้าทุกคน ตอนนี้ไทยได้เก่าแล้ว อ้าว โคลัมเบียก็ยัง นำไปเรื่อยๆนะทุกคน แต่ก็ยอมรับว่าไทยเฮาเนาะเมื่อยนะ เมื่อยต้องส่งแรงเชียร์แรงใจไปหลายๆคนเด้อจ้าทุกคน ส่งแรงเชียร์แรงใจไปหลายๆตอนนี้ก็ยัง แบบ อือหือ อือหือเอ้าโอ้ย เอาเสียแต้มให้เขาอีกแล้วทุกคน เขา อืม อ๋อ เครียดเลยอะเพราะว่ายัน โคลัมเบียไปอีกมือไปอีกฝ่ายนะทุกคน โอ้ได้ก็ได้แปดเก้าทุกคนตอนนี้ เออไทยของเฮาสู้ๆเด้อสาวไทยทุกคนโห หน้าตาแต่ละคน เครียดเลยอะเล่น โห อืมไทยนำซิปแล้วทุกคนไทยนำซิปแล้ว ออกจ้าไทยได้จ้ารอบนี้ไทยได้ เอสิบเอ็ดต่อแปดแล้วทุกคน โอ้โห โอ้โอ้ยอด โอ้ยลอล่านี่เก่งอะนะทุกคน ลอล่านี่แบบ ยอดนี่พุ่งบ่ทันเลยคนไทยเฮา โอ้ โห เขาตีแบบ ไทยเก่าเลย อาราคาริน่าเสิร์ฟ เสิร์ฟเสิร์ฟต่ำนะทุกคน อันนี้ซ้องขังเลยนะทุกคนซ้องขังเลยทางโคลัมเบียเสิร์ฟต่ำ ไทยสิบสองแล้วจ้าเออ ลอล่าหยอดเออ โอ้ลอล่าอันสุดยอดทุกคน น่าเก่งคามมะลิ อืมนักกีฬาของพวกเรา สู้อย่างสุดใจ หนักเบาก็มีเบิดเนาะอู้เกมนี้ เอ้ได้แล้วไทยเฮาได้แล้ว ถือว่าไทยเฮาก็ยังเอาตัวรอดได้อยู่นะทุกคน ยังแบบโอ้ชูแบบ เอสิบ สิบสามต่อสิบแล้วสิบสามต่อสิบแล้วทุกคน ใกล้แล้วรอเชียร์รอเชียร์ ตอนนี้ไล่เรื่อยๆเนาะทุกคนโคลัมเบียทางเฮาอ่ะไล่เรื่อยๆ สิบสองต่อสิบสี่ไทยเฮาได้สิบสี่ไทยเฮานำสองแต้ม โอ้ โอ้ ไทยสู้สู้ไทยสู้สู้ ทีมเขาแบบโอ้โห ตอนนี้นะทุกคนออนบ่ได้เบิ่งคนเดียวดอกแฟนก็มานั่งเบิ่งนำแล้ว <laughs> นี่นี่บังบังอันนี้
อืม จับมันยังก็ได้
ทุกใจเด้ไปออกจากแอปข่อยได้จังไดเอาอีกแล้วทุกคน ไปกดอีหยัง โอ้ยตายแล้วเพื่อมันสิโหลดได้นะ คนเราทรมานทรมานใจขอไปสิบงบอล เลือใจขอดิ ทุกคนคะเพราะว่าห้องเราไม่มีทีวีเนาะทุกคนเราก็ต้องเบิ่งทางแอปเอานะทุกคนแต่ทางแอปกะคือว่านะทุกคนสัญญาณของเราสัญญาณ อินเทอร์เน็ตของเรามันกับมันเฮาเล่นรายเดือนอยู่แล้วเนาะทุกคนตามมันนั้นเลย เห็นบ่มันบ่ได้เลยฮะอู้ย หายกลัว ไปกดเด้อไปกดจังได๋ล่ะมันเบิดอารมณ์
จับมือห้องเลยครับ
เบิดอารมณ์ค่ะ
อย่าจับอย่าจับอันเด็กอันเด็ก จับมันก็เด้งออก
นี่ได้แล้ว
เฮ็ดยังล่ะ เห็นบอกจะเฮ็ดเองเลย
เอา ได้แล้วได้แล้ว หนึ่งเขานำแล้วทุกคนสิบห้าแล้วโอ้ย
นำแต่คะแนนบ่
เครียด เครียด มันบ่เครียด
สิบห้าสิบสี่เอง
อ่าสิบห้าสิบสี่กันเนาะ เข้าเล่นแบบ อันนี้คือยังอ่ะโอ้ ตายตาย
อืมดับเอง
ไปกดอีกแล้ว
กดยังมันดับเอง
เบิ่ง
ก็มันเอาลงเอาลงมันก็ดับ
ได้ อืมโทรศัพท์ก็บ่ได้ดังใจเน็ตก็บ่ได้ดังใจนะทุกคนเด้อ บางทางพัวก็บ่ได้ดังใจคือเก่า เอ้ยเครียดอือเฮ็ดจังไดดีล่ะว่าผมหยุ่งบ่เลยเครียด